สวัสดีค่ะพบกับเพจรวมพลคนรักมีดดาบซามูไรภาคอีสาน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวมีดเข้าใหม่นะคะก็จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยนะคะพบกับเราอีกแล้วนะคะเนี่ยพอลูกไส้หามารีวิวมือนะคะ โอเคค่ะ อ่ะ
ตามนี่บ่สองหา
วันนี้ครับสินค้าเข้าใหม่นะครับ เป็นมีด
ไอ้ยังอ่ะ
ใบมีดพับ มีดพับมีดพับสปริงครับ
โอ้มาหลายแต่เครื่องมือ
จะมีเป็นสองแบบนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ตัวใหญ่ ราคาก็จะต่างกันนะครับ ไม่อยากกดว่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ มีดพับสปริงตัวใหญ่ก็ เหมือนเดิมครับ กดล็อก กดสปริง ตัวนี้ยาว 5 นิ้วครับ ยาว 5 นิ้ว จะใหญ่กว่า รูปทรงติด AK ตัวนี้ขายอยู่ที่ 400 ครับ เก็บแล้วก็ล็อกได้ กระเป๋าเหมือนกันครับ กระเป๋าสวย กระเป๋า ตีนตุ๊กแกแล้วก็ล็อกได้ ขายที่ 400 ครับ
ราคา400 บาทนั่นเองนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวเล็ก
ตัวนี้ราคา
ตัวเล็ก ก็ ระบบเหมือนกันหมดทุกอย่าง ตัวนี้ใบจะยาวแค่ 4 นิ้ว ล็อก เหมือนกันกระเป๋าเหมือนกันหมดทุกอย่างเพียงแค่เล็กกว่า ขายอยู่ที่ 350 ครับ
ราคาอะไรนะคะ
350
350นะคะ ก็
เหมือนกัน เข็มขัดได้
ความคมเหรอคะ ต้องวัดไหม
มา
มาระดับนี้แล้ววัดเลยเถอะค่ะ
เยอะ ได้ มา
กระดาษตาสีขาว
ต้องกดล็อกก่อน ที่เปิดได้
ความคมนี่ก็โอเคแล้วค่ะ
นี่ตัวนี้ ตัวใหญ่
ความคมนี่คือโอเคแล้วค่ะ
ตัวนี้ตัวใหญ่คม ตัวเล็กก็คมลูก ตัวเล็กก็คมต้องกดล็อกก่อน
ตัวนี้ความคมก็ได้เลยนะคะ โอเค ตัวต่อมานะคะ ตัวนี้ใช่ไหม
มีดพับสะบัด
มีดพับสะบัดนะคะ มันจะสวยมากเลยนะคะ เพราะมันมี2ใบนะคะ
ใช่ครับ
จะเป็นลายค้างคาวเป็น รูปทรงคล้ายค้างคาว
จะเป็นมีดพับสะบัด ตัวนี้ ใบมีดจะยาว3 นิ้วแต่ กำได้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นใบมีดกัน กำได้ เวลาเก็บก็กด แล้วก็เก็บ มีที่หนีบเข็มขัดให้ ตัวนี้ขายอยู่ที่350
ราคา350 บาทค่ะ ความคมเอากระดาษ
นะเอา
ตา
ความคม
ความคมแก้ว
ใบมีดเป็นสแตนเลสนะครับใบมีดสแตนเลสเคลือบ
มันไม่สแตนเลสนะคะ
สีทองเหลือง
เคลือบสีทองเหลือง
เคลือบสีทอง
ความคมแจ๋วค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะคะ
มีดพกเดินป่าโคลัมเบีย
มีดพกเดินป่าโคลัมเบียนะคะ
ใบมีดสกรีนเป็นลายธงชาติ
สกรีนเป็นลายธงชาติ USA อเมริกานะคะ
ของ USA สันหนา3 มิลยาวใบมีดยาว7 นิ้ว รวมด้ามก็13 นิ้ว ด้ามเป็นยางกันลื่นครับยางเหนียว มากระดาษมันลอง
กระดาษนะคะ
ซองตัวนี้จะเป็นซองพลาสติกแข็ง
พลาสติกแข็งนะคะสีดำนะคะมีให้นะคะสำหรับท่านที่มาซื้อนะจ๊ะ ความคมนี่เดี๋ยว
เฮ้ย คมเหรอวะ
โอเคค่ะนี่คมนะคะระมัดระวังในการใช้ด้วยต่อมาจะเป็น
เห
ตัวนี้ค่ะ
น็บเข็มขัดได้
หนีบเข็มขัดได้นะคะต่อมาจะเป็นตัวนี้ค่ะสวยนะคะตัวนี้
สปา
เป็นสปาต้านะคะ
ต้าหัวตัด
ด้ามจับไม้นะคะ
จับไม้ สันหนา3 มิลยาว
ความสนา3 มิลนะคะ
กี่นิ้ว ยาว13 นิ้ว รวมด้ามก็18 นิ้ว
รวมด้าม18 นิ้วนะคะความยาว13 นิ้วนะคะ มีปลอกสีดำให้นะคะ
สีดำ
ใครที่ซื้อเราก็มีให้แท็กค่ะ
กระดาษรองลูก
กระดาษนะคะ ความคมนี่แก้ว ไม่ต้องอธิบายมากค่ะร้านเราคมทุกเล่มค่ะ
ลูกค้าจองแล้วครับตัว
มีคนจองแล้วนะคะถือว่าผ่านไปค่ะ
นี้ขายที่ราคา500ครับ
ราคา500 บาทนั่นเองนะคะต่อมาเราอาจจะรีวิวไปแล้วค่ะเป็นกระบองซ่อมมีดนะคะรีวิวไปแล้วเนาะก็จำราคาได้ไหมทุกคน
ตัวนี้
ราคาฉันก็ลืม
ขายอยู่ที่350
ราคา350 บาทนะคะเหมือนตัวนี้มันจะอันเล็กกว่า
ตัวนี้สั้นกว่าแบบสั้น
ตัวนี้จะสั้นกว่านะคะ
กว่า นี่ใบมีดยาวเท่าไหร่ นี้ใบมีดยาวอยู่ที่8 นิ้ว
ใบมีดยาว8 นิ้วนะคะ ก็
เหมือนกัน
ซิงซิงซิงค่ะ ความคมอย่าโม้ค่ะร้านเราคมทุกเล่ม
เยอะของมือ
อ่ะแก้ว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 
ขายอยู่ที่350ครับ
ราคา350 บาทค่ะ ถูกจริงปิ๊งชัว ราคาสบายกระเป๋าไปสร้างตึกค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ
สายร้อยเข็มขัด
ปอกแถมให้
ตัวนี้เคยสั่งมาแล้วลูก
ตัวนี้สวยมากค่ะ
สปาร์ตาโคลัมเบีย
เป็นสปาร์ต้าโคลัมเบียนะคะ ใบมีดสีดำนะคะ
ยาวๆ
ความยาวนี่คือแก้วค่ะ
สันหนา3 มิล พลาสติกแข็งร้อยเชือก
สนา3 มิลนะคะ พลาสติกแข็งค่ะ
ยาวเฉพาะใบมีดก็ประมาณ18 นิ้ว ใบมีด18 นิ้ว
ยาวเฉพาะใบมีด18 นิ้วนะคะ
รวมด้าม25 นิ้ว
รวมด้าม25 นิ้วค่ะ
สวยมาก
ความคมค่ะ จะหมดกระดาษแล้วค่ะ
นะ เอา เย้
อู้คมได้ใจค่ะ เรานะคะจะแถมนี่มีอันนี้ให้ด้วยนะคะ เป็น
ขายอยู่ที่
ปอกผ้าสีดำ
600ครับ
ราคา600 บาทถ้วนค่ะ
นะ
ต่อมาค่ะจะเป็นสปาร์ต้า
สปาต้าเหมือนกันตัวนี้ใช่โคลัมเบียใบดำเหมือนกันแต่จะสั้นกว่าตาม
โคลัมเบียเหรอ ใบมีดสีดำนะคะ ด้ามจับสีดำ
เปิดร่องลม3 รู 3 ช่อง
ต้องดม
โคลัมเบียซาบิ
ขอไปในความผู้ผิดค่ะ
ใบมีดยาว14 นิ้ว
ใบมีดยาว14 นิ้วค่ะ
รวมด้าม19 นิ้วครับตัวนี้
รวมด้าม19 นิ้ว
พลาสติกแข็งครับกันลื่นมีลายกันลื่น ร้อยเชือกได้ กระดาษน้ำหมดแล้วเหรอ
กระดาษหมดค่ะ หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน
ตัวนี้ขายอยู่ที่500ครับ
ราคา500 บาทนะคะ มีปลอกสีดำให้นะคะ ปลอกผ้าสีดำนะคะ ทุกเล่มเรามีปลอกให้แถมให้นะคะ ไม่ได้แถมนะคะ คือให้ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันมากับมีดนะคะ โอเค
อ่ะหมดยังลูก
เดี๋ยวจะเลยค่ะ เดี๋ยว
อ่ะ
โอเคค่ะสำหรับใครที่ยังรอเครื่องไล่ยุงไฟฟ้าชนิดน้ำนะคะ ตอนนี้สินค้ามาแล้วนะคะ เข้าทั้งหมด 4 เซตนะคะ สนใจสามารถทักเพจได้เลยนะคะ มารับที่ร้านยางดาวดินยางยนต์นะคะ ตรงข้ามกับโรงแรมอุบลบุรีรีสอร์ทนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เครื่องนี้เซตอยู่ที่เซตละ100 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถทักเพจหรือติดต่อที่เบอร์ 093-324-6158 ได้เลยค่ะ ไป เราปิด
สินค้าหมดแล้วเข้าใหม่
ตอนนี้ก็สินค้าก็ได้รีวิวไปครบทั้งหมดแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็สามารถทักเพจและติดต่อเบอร์โทร 0933246158 ได้ค่ะ ก็วันนี้จบกับการรีวิวมีดดาบซามูไรที่เข้าใหม่นะคะ ก็อย่าลืม ติดตาม เพจแล้วกดถูกใจเพจด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆและมีดที่เข้าใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ